ที่หมู่บ้านแห่งนี้มันมีบ้านหลังหนึ่งที่ไม่เคยมีใครกล้าเข้าใกล้เพราะว่าทุกคนที่เข้าไปใกล้มันไม่เคยมีใครได้กลับออกมาอีกเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว TOON MINDS ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของพวกเราอีกเช่นเคย และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก55ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของทีมงาน และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Monster House กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันจะเริ่มต้นที่เด็กหญิงคนหนึ่งที่เธอเนี่ยขี่รถจักรยาน3ล้อเข้าไปติดอยู่ในสนามหญ้าหน้าบ้านหลังหนึ่งที่มันเนี่ยสุดแสนจะเก่าและทรุดโทรม ซึ่งเธอเนี่ยก็พยายามจะปั่นออกไปจากบริเวณนั้นแต่ทว่าจักรยานของเธอเนี่ยก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้เสียที จนกระทั่งเนเบอร์แคคเกอร์ชายชราเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้เดินออกมาตะโกนไล่เด็กหญิงอีกทั้งยังขู่ว่าจะฉีกเนื้อเธอเป็นชิ้นๆ ทำให้เด็กหญิงเนี่ยก็เลยกลัวจนลนลานและเธอเนี่ยก็ทิ้งจักรยานไว้ก่อนจะวิ่งหนีออกมา แต่ทว่าชายชราเนี่ยก็เลือกที่จะทำลายจักรยานของเธอก่อนจะนำมันกลับเข้าไปในบ้านโดยที่ชายชราเนี่ยก็ไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนั้นก็ได้มีเด็กชายที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามอย่างดัสตินเจมส์หรือว่าดีเจที่คอยเฝ้ามองดูเขาอยู่ตลอด โดยที่ตัวของดีเจนั้นเขาเนี่ยก็จดบันทึกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านฝั่งตรงข้ามและเขาเนี่ยก็เอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ผู้เป็นแม่ที่เธอเนี่ยกำลังเตรียมตัวออกจากบ้านฟัง โดยดีเจเนี่ยก็พยายามบอกถึงความแปลกประหลาดของบ้านตรงข้ามแต่แม่ของเขาเนี่ยก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดเลยแถมเธอเนี่ยก็ยังกำชับดีเจว่าเขาเนี่ยอยู่กับพี่เลี้ยงในระหว่างที่เธอเนี่ยไม่อยู่บ้านรวมถึงบอกด้วยว่าหากมีเหตุอะไรก็ให้เขาเนี่ยโทรแจ้งตำรวจ และหลังจากที่พ่อกับแม่ของเด็กชายเนี่ยออกจากบ้านไปได้ไม่นานนัก ชาวเดอร์เพื่อนของดีเจเนี่ยก็ได้เข้ามาหาเขาพร้อมกับอวดลูกบาสลูกใหม่และก็จัดการโชว์ชูดบาสให้ดีเจดู แต่ทว่านั้นก็เป็นเหตุทำให้ลูกบาสของเขาเนี่ยกระเด็นตกไปยังบ้านฝั่งตรงข้ามที่ทั้งสองเนี่ยรู้ถึงความแปลกประหลาดดี ทำให้ดีเจที่เห็นดังนั้นเขาเนี่ยก็เลยปลอบใจเพื่อนว่าคิดเสียว่าลูกบาสเนี่ยได้หายไปแล้ว แต่ตัวของชาวเบอร์เนี่ยก็ไม่ยอมและเขาเนี่ยก็ไม่อยากเสียลูกบาสที่เขาได้อุตส่าห์ลงทุนลงแรงทำงานแลกเงินซื้อมาไป ทำให้เขาเนี่ยก็เลยขอร้องให้ดีเจเดินเข้าไปหยิบลูกบาสให้ที ทำให้ดีเจเนี่ยก็เลยสังเกตรอบบ้านดูแล้วและเขาเนี่ยก็คิดว่าเวลานี้ตัวของชายชราเนี่ยน่าจะหลับอยู่ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจจะเข้าไปเอาลูกบาสมาคืนให้กับชาวเดอร์แต่ทว่าอยู่ดีๆชายชราเนี่ยก็ออกมาจากบ้านก่อนจะตะโกนไล่ดีเจให้ออกไปจากสนามหน้าบ้านของเขา และพอเหตุการณ์เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้ทำให้ดีเจเนี่ยก็เลยรีบวิ่งหนีจนเท้าของเขาเนี่ยไปเตะเข้ากับดินบนสนามจนดินเนี่ยกระเด็นออกมา ทำให้ชายชราเนี่ยก็เลยยิ่งโกรธมากก็จะจับตัวของเขาเอาไว้ และชายชราเนี่ยก็ยกตัวของดีเจขึ้นสูง แต่ทว่าในช่วงเวลานั้นชายชราเนี่ยก็เกิดอาการช็อกขึ้นมาจนเขาได้หมดสติลงไปทำให้เขาเนี่ยก็เลยล้มทับดีเจที่กลางสนามและเป็นเหตุให้รถพยาบาลเนี่ยต้องมาพาตัวชายชราไป และในระหว่างที่ชายชราเนี่ยถูกเข็นออกจากสนามหญ้าดีเจเนี่ยก็สังเกตเห็นกุญแจที่ตกอยู่ ทำให้เด็กชายเนี่ยก็เลยเข้าไปเก็บมันขึ้นมาและเขาเนี่ยก็เฝ้ามองดูรถพยาบาลที่ได้พาร่างของชายชราไป โดยตัวของชาวเดอร์เขาเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าไฟไซเรนของรถพยาบาลไม่ได้ถูกเปิดเลยเลยคิดกันไปว่าชายชราน่าจะไม่ดีแล้วทำให้ดีเจเนี่ยก็เลยนึกโทษตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ชายชราต้องตาย แล้วเมื่อรถพยาบาลได้วิ่งออกไปแล้วรถของอลิซาเบธพี่เลี้ยงของดีเจเนี่ยก็ได้แล่นสวนเข้ามาโดยเธอเนี่ยก็ถามดีเจถึงรถพยาบาลที่สวนกับเธอ ทำให้ดีเจเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ตอบอะไรและเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจด้วยซ้ำที่ทุกคนเนี่ยทำราวกับว่าเขาเป็นเด็ก และอันที่จริงแล้วอลิซาเบธเนี่ยก็ไม่ได้สนใจในตัวดีเจสักเท่าไหร่เธอเนี่ยเป็นชาวล็อกที่มีอีกชื่อคือซีและเธอเนี่ยก็มาที่นี่เพื่อเปิดเพลงเสียงดังและก็ทำทุกอย่างที่ตัวเองอยากทำโดยไม่ได้สนใจความรู้สึกของดีเจเลย ซึ่งเด็กชายเนี่ยก็ได้มีปากเสียงกับพี่เลี้ยงเล็กน้อยก่อนจะแยกตัวขึ้นมาบนห้องนอน ซึ่งพอตกดึกในคืนนั้นเขาเนี่ยก็ฝันร้ายจนตื่นขึ้นมากลางดึก โดยในตอนที่เขาตื่นขึ้นมาเสียงโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ดังขึ้น ทำให้เด็กชายเนี่ยก็เลยกดรับสายแต่เขาเนี่ยก็ได้ยินเพียงเสียงประหลาดดังออกมาก่อนที่สายเนี่ยจะตัดไป แต่แล้วจู่ๆเสียงโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ดังขึ้นมาอีกครั้งซึ่งดีเจเนี่ยก็รู้สึกหัวเสียไม่น้อย ทำให้เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจโทรกลับไปยังเบอร์ที่โทรมา แต่ทว่าปลายสายเนี่ยกลับไม่มีคนรับแล้ว และเสียงรอสายในโทรศัพท์เนี่ยก็ดังอยู่อย่างนั้น โดยมันเนี่ยก็มีอีกเสียงที่ดังแทรกมาจากที่ไกลๆก่อนที่เขาจะพบว่าต้นตอของเสียงนี้มันเนี่ยก็ดังมาจากบ้านฝั่งตรงข้าม ซึ่งเสียงที่กำลังดังอยู่นั้นมันเนี่ยก็คือเสียงโทรศัพท์นั่นเอง และพอได้ยินแบบนั้นแล้วดีเจเนี่ยก็ตื่นตระหนกมาก ทำให้ระหว่างที่เขาเนี่ยเปิดหน้าต่างยื่นหน้าไปฟังเสียงอยู่นั้นจู่ๆโบนแฟนหนุ่มของซีเนี่ยก็เข้ามาแกล้งเขาจากด้านหลัง ซึ่งดีเจเนี่ยก็ได้บอกเรื่องโทรศัพท์กับซีรวมถึงบอกเรื่องที่ว่าชายชราตายไปแล้วด้วย โดยหนุ่มสาวทั้งสองที่ได้ฟังคำจากเด็กชายเขาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติอะไร และโบนเนี่ยก็ยังคงแกล้งดีเจต่อด้วยการหยอกล้อและก็ทำลายตุ๊กตาตัวโปรดของเขา และหลังจากที่พวกพี่เลี้ยงออกจากห้องไปเด็กชายเนี่ยก็เห็นถึงความผิดปกติที่หน้าต่างบ้านตรงข้ามทำให้เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจโทรให้ชาวเดอร์ออกมาหาเขาหน่อย และในขณะที่ดีเจเนี่ยกำลังย่องออกจากบ้านเพื่อจะไปยังที่ที่นัดชาวเดอร์เอาไว้ เขาเนี่ยก็บังเอิญได้ยินโบนเล่าเรื่องบางอย่างให้ซีฟังโดยในตอนที่โบนยังเป็นเด็กเขานี่ก็เคยโดนชายชราขโมยว่าวของเขาที่มันตกในสนามหญ้าหน้าบ้านของชายชราไป โดยในวันนั้นเขาเนี่ยก็เห็นว่าเนเบอร์เคเกอร์เขาเนี่ยคุยกับบ้านแล้วก็จูบมัน แถมโบนเนี่ยก็ยังพูดถึงข่าวลือที่เขาเนี่ยเคยได้ยินมาว่าใครๆเนี่ยก็คิดว่าชายชรากินภรรยาของตัวเองไป และพอเล่าจบเขาเนี่ยก็หยอกเล่นกับซีจนเธอเนี่ยเกิดความไม่พอใจก่อนจะไล่เขาออกไปจากบ้านทำให้ดีเจเนี่ยก็เลยอาศัยจังหวะนั้นในการย่องหนีออกมาทางหลังบ้านแทน โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้น ทางด้านของโบนที่เขาได้มีอาการเมาเล็กน้อย หลังจากที่โดนไล่ออกมาจากบ้าน เขาเนี่ยก็ได้เข้าไปเหยียบย่ำสนามหน้าบ้านของชายชราก่อนจะด่าทอโวยวายใส่บ้าน ทำให้ไม่นานนัก ประตูบ้านเนี่ยก็ได้เปิดออก และว่าวตัวโปรดที่เขาเล่าให้ซีฟังเนี่ยก็ได้ลอยออกมาจากบ้าน ทำให้โบนเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปหาว่าวเล่ากับว่าเขาเนี่ยกำลังโดนสะกด ก่อนที่ตัวของเขาเนี่ยจะถูกบ้านดูดและหายไป และในเวลาเดียวกันที่ทางฝั่งของดีเจที่เขาเนี่ยออกมาเจอกับชาวเดอร์ เขาเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับชาวเดอร์ฟัง จนชาวเดอร์เนี่ยก็คิดว่าเขาหลอนไปแล้ว ทำให้ทั้งสองเนี่ยก็เลยพากันมาที่บ้านของชายชรา และชาวเดอร์เนี่ยก็ได้คลานเข้าไปที่ประตูหน้าบ้าน และเขาเนี่ยก็ได้กดกริ่ง เพื่อพิสูจน์ให้ดีเจเห็นว่าดีเจเนี่ยคิดมากไปแล้ว แต่ทว่าหลังจากการกดกริ่งของชาวเดอร์จู่ๆบ้านเนี่ยก็ได้มีชีวิตขึ้นมา และประตูเนี่ยก็เปิดออกราวกับปากที่มีฟัน และผมเนี่ยก็คือลิ้นที่ตวัดออกมา เหมือนมันเนี่ยต้องการจะกินชาวเดอร์ ทำให้พวกเด็กชายที่เห็นแบบนั้น พวกเขาเนี่ยก็ตกใจมาก ก่อนจะรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมาจากบ้านหลังนั้นกัน และพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ได้เข้ามาหลบในบ้านของดีเจ ก่อนจะใช้เวลาตลอดทั้งคืนในการเฝ้ามองบ้านของชายชรา และพอถึงในตอนเช้าวันถัดมา ซีเนี่ยก็ได้โดนปลุกด้วยการขายของของเด็กหญิงคนหนึ่ง และเธอเนี่ยก็ได้เลือกขนมไว้อย่างหนึ่งก่อนจะนำมันขึ้นมาให้กับดีเจด้านบนห้อง และเธอเนี่ยก็ถามถึงโบนกับเด็กชายทั้งคู่ แต่เมื่อเด็กชายบอกว่าโบนเนี่ยอาจจะถูกบ้านกินเข้าไปแล้ว ซีเนี่ยก็ทำท่าทางไม่เชื่อในสิ่งที่เด็กทั้งสองพูด และเธอเนี่ยก็รีบกล่าวลาเด็กทั้งสองไป ทำให้พวกเขาทั้งสองก็ได้หันกลับมาสนใจบ้านฝั่งตรงข้ามต่อ และจู่ๆในตอนนั้นเอง ทั้งสองเนี่ยก็ได้เห็นเด็กหญิงขายของกำลังเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น ทำให้ดีเจและชาวเดอร์เนี่ยก็ไม่รอช้า ได้รีบวิ่งเข้าไปห้ามเธอทันที แต่ทว่าตัวของเด็กหญิงเนี่ยก็กลับรั้น และก็ไม่ฟังคำเตือนของพวกเขาทำให้เธอเนี่ยก็เลยเกือบโดนบ้านกินเข้าไป แต่โชคดีที่ดีเจกับชาวเดอร์เนี่ยสามารถช่วยเธอไว้ได้ทัน ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ซีเนี่ยก็เปิดบ้านออกมาตามหาชาวเดอร์เพราะมันเนี่ยมีคนโทรมาหาเขา ทำให้บ้านเนี่ยก็เลยกลับมาดูเป็นบ้านปกติอีกครั้ง และพอซีได้เห็นสภาพเด็กๆ เธอเนี่ยก็เลยขอคำอธิบายดีๆจากดีเจ แต่พอดีเจอธิบาย เธอเนี่ยก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด และก็ต้องการจะเดินเข้าไปในบ้านฝั่งตรงข้าม เพื่อพิสูจน์ความจริงทำให้ดีเจเนี่ยก็เลยเข้ามาห้ามเธอ แต่เมื่อห้ามไม่ได้ เขาเนี่ยก็อวยพรให้เธอไปตามหาโบนได้อย่างปลอดภัย และหลังจากที่ซีได้ออกไปแล้ว เด็กหญิงเนี่ยก็ได้เข้ามาถามไถ่ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำให้ดีเจเนี่ยก็เลยพาเธอไปยังห้องนอน และก็บอกว่านี่เนี่ยคือหอสังเกตการณ์ของพวกเขา ทำให้เด็กหญิงเนี่ยก็เลยแนะนำตัวกับเด็กชายทั้งสอง ว่าเธอเนี่ยชื่อเจนนิเฟอร์ หรือว่าเจนนี่ และเมื่อเธอได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว เธอเนี่ยก็ได้ขอยืมโทรศัพท์บ้านของดีเจก่อนจะโทรไปเล่าเรื่องราวให้แม่ของเธอฟัง แต่ดูเหมือนว่าแม่ของเธอเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อเธอนัก ซึ่งระหว่างนั้นเองจู่ๆสุนัขตัวหนึ่งมันเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปในพื้นที่สนามหญ้าของบ้านมีชีวิต และในจังหวะนั้น เจ้าหมาเนี่ยก็ได้ถูกบ้านกินหายวับไปกับตาของเด็กทั้ง3คนทำให้พวกเขาเนี่ยก็ตกใจมาก ทำให้เจนเนี่ยก็เลยแจ้งตำรวจ เพราะว่าคืนนี้เนี่ยเป็นคืนวันฮาโลวีนที่เด็กหลายคนจะมาเคาะบ้านเพื่อขอขนมแล้ว แต่ทว่าเมื่อพวกตำรวจได้เดินทางมาถึง ไม่ว่าพวกเขาเนี่ยจะทำยังไง บ้านเนี่ยก็ยังคงสงบนิ่งและไม่แสดงความน่ากลัวออกมา ทำให้ทั้งสามเนี่ยก็เลยถูกตำรวจคาดโทษ ที่พวกเขาเนี่ยมายุ่งวุ่นวายกับบ้านของคนอื่น และเมื่อการแจ้งตำรวจไม่ได้ผลทำให้ดีเจเนี่ยก็เลยนำเพื่อนทั้งสองคนมาหาคนที่เขาเชื่อว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ และเขาคนนี้เนี่ยก็คือชายติดเกมที่ชอบอ่านหนังสือเรื่องลึกลับ โดยเด็กชายทั้งสองเนี่ยก็เรียกเขาว่าสเกล ซึ่งดีเจเนี่ยก็เล่าเรื่องบ้านเนฟแคคเกอร์ให้กับสเกลฟัง พร้อมถามถึงวิธีจัดการ ทำให้สเกลที่เคยอ่านหนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวของวิญญาณที่ก่อตัวเป็นสิ่งก่อสร้าง ก็ได้บอกกับพวกเขาว่า ทางเดียวที่จะจัดการกับมันได้ ก็คือต้องทำลายหัวใจของมัน ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าหัวใจของบ้านจะไปอยู่ที่ไหน และหลังจากที่ได้รับข้อมูลมาแล้ว ทั้งสามเนี่ยก็ได้กลับมาวางแผนกันต่อที่บ้าน และพวกเขาเนี่ยก็คิดว่าหัวใจของบ้านเนี่ยอาจจะเป็นเตาผิง ที่มันติดไฟอยู่ตลอดเวลา ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยวางแผนจะเอาปืนฉีดน้ำเข้าไปดับไฟ และเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกบ้านกินไปเสียก่อน พวกเขาเนี่ยก็วางแผนให้บ้านกินยาแก้หวัด เพื่อให้บ้านเนี่ยหลับไป ทำให้ชาวเดอร์เนี่ยก็เลยรับหน้าที่ไปขโมยยามา และพวกเขาเนี่ยก็จัดการเอายาใส่หุ่น เพื่อให้บ้านเนี่ยกินหุ่นที่มียาเข้าไป และพอคิดได้แบบนั้น ทั้งสามเนี่ยก็เริ่มแผนการด้วยการเอาถังขยะมาพรางตัว แต่ในขณะที่พวกเขาเนี่ยจัดการเอาหุ่นเข้าไปที่หน้าบ้านผีสิงอยู่นั้น พวกตำรวจเนี่ยก็กลับมาที่นี่อีกรอบ ทำให้แผนการของพวกเขาเนี่ยก็ถูกตำรวจจับได้ และพวกตำรวจเนี่ยก็ฆ่าโทษพวกเขาเอาไว้ ก่อนจะจับเด็กทั้งสามเนี่ยขึ้นรถไป แต่จู่ๆในตอนนั้นเอง ตำรวจคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ยินเสียงประหลาดคล้ายสัตว์ร้ายดังออกมาจากในบ้าน ทำให้พวกตำรวจทั้งสองเนี่ยก็เลยเดินสำรวจดู เพื่อจะตรวจสอบความผิดปกติ และนั่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยถูกบ้านโจมตี และพวกเขาเนี่ยก็โดนบ้านกินหายไป และพอได้เห็นแบบนั้น เด็กทั้งสามเนี่ยก็ตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาก แม้ว่าเจนี่จะพยายามบอกให้ทุกคนมีสติ แต่พอไม่ทันไรบ้านเนี่ยก็หันมาโจมตีรถตำรวจที่พวกเขานั่งอยู่ แต่โชคดีที่พวกเขาเนี่ยก็พากันหนีออกมาจากทางกระจกหลังรถได้ก่อนจะถูกดูดเข้าไป แต่ทว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถออกมาจากบ้านได้อยู่ดี และเมื่อบ้านสงบลงแล้ว ทั้งสามคนเนี่ยก็ช่วยกันสำรวจภายในบ้าน โดยชาวเดอร์เนี่ยก็ได้พบตาข่ายใส่ลูกบอลเรืองแสงห้อยอยู่ และเขาเนี่ยก็คิดว่ามันคือหัวใจของบ้าน จึงได้ใช้ปืนฉีดน้ำฉีดใส่มัน ทำให้บ้านเนี่ยก็ได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง และมันเนี่ยก็อ้าปากก่อนจะบ้วนน้ำออกมาทำให้พวกเขาจึงได้พบว่า ภายในบ้านเนี่ยมีสิ่งที่เป็นอวัยวะต่างๆเหมือนกับคนอยู่ และที่ชาวเดอร์ฉีดน้ำใส่เมื่อครู่ มันเนี่ยก็น่าจะเป็นลิ้นไก่ โดยที่หน้าต่างของบ้านเนี่ยก็จะมีแสงส่องเข้ามา เสมือนเป็นตาตรวจจับความผิดปกติภายในบ้านทำให้เด็กทั้งสามเนี่ยก็เลยเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนพวกเขาเนี่ยตกไปอยู่ในห้องใต้ดิน ที่มันเนี่ยเต็มไปด้วยของเล่นมากมาย และในห้องใต้ดินแห่งนี้ดีเจเนี่ยก็บังเอิญได้เจอกับคุกลับที่ถูกล็อกกุญแจเอาไว้ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยเอากุญแจที่เก็บได้มาไขและเปิดมันออก ซึ่งด้านในเนี่ยก็มีร่างของภรรยาของชายชรานอนอยู่ ในทีแรก พวกเขาเนี่ยก็คิดว่าข่าวลือที่ว่าชายชรากินภรรยาจะเป็นเรื่องจริง แต่ทว่ารอบร่างของหญิงอวบ มันเนี่ยกลับมีของไว้อะไรมากมาย จนพวกเขาเนี่ยก็ไม่อาจเชื่อข่าวลือได้ และจู่ๆในตอนนั้นเองดีเจเนี่ยก็บังเอิญสะดุดล้มไปทับร่างของหญิงอวบ และก็เผยให้เห็นว่าแท้จริงแล้วร่างของหญิงคนนี้เนี่ยมีเพียงโครงกระดูก ซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้บ้านรู้สึกตัวทำให้พวกเขาเนี่ยก็ต้องหนีเอาชีวิตรอด แต่ทว่าชาวเดอร์เนี่ยก็ถูกล่อด้วยลูกบาสทำให้เขาเนี่ยก็เลยโดนบ้านดูดกลับมาที่โถงบ้านหรือว่าบริเวณปากของมัน ซึ่งเจนนี่กับดีเจเองเนี่ยก็หนีไม่พ้นทำให้ทั้งสามเนี่ยก็เลยมารวมกันอยู่ที่นี่ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะโดนกลืนลงไป ซึ่งเจนนี่ที่เห็นท่าไม่ดีแล้วเธอเนี่ยก็เลยกระโดดเข้าไปกอดที่ลิ้นไก่เพื่อหวังให้บ้านเนี่ยอ้วกออกมาและมันเนี่ยก็เป็นแบบที่เธอคิดจริงๆเพราะบ้านเนี่ยก็ได้อ้วกเด็กทั้งสามออกมา และหลังจากที่รอดออกมาได้ดีเจกับชาวเดอร์เนี่ยก็ทะเลาะกันอย่างหนัก และระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังตีกันอยู่นั้นชายชราเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเขาเนี่ยก็ยังไม่ตาย ซึ่งเขาเนี่ยก็พูดคุยกับบ้านเหมือนที่โบนเคยเล่า ทำให้ดีเจที่เห็นดังนั้นก็คิดได้ว่าที่จริงจุดประสงค์ของชายชราอาจจะแค่ต้องการช่วยเด็กๆทำให้ชายชราเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องราวของเขาและภรรยาให้ดีเจฟัง โดยในสมัยก่อนเธอเนี่ยก็เป็นหญิงสาวที่มักจะถูกขว้างปาของใส่อยู่เสมอ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยช่วยเธอออกมาก่อนจะซื้อที่กว้างขวางไว้สำหรับปลูกบ้านให้เธอ ซึ่งเธอเนี่ยก็รักและหวงแหนบ้านหลังนี้มาก โดยในระหว่างการก่อสร้างก็ได้มีเด็กเข้ามาและปาของใส่เธอทำให้เธอเนี่ยก็เลยโกรธมากจนตอบโต้ไป ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเหตุทำให้เธอเสียชีวิต ทำให้เนเบอร์แคคเกอร์เนี่ยก็ตัดสินใจสร้างบ้านต่อจนเสร็จ แต่ทว่าถึงเธอจะตายไปแล้วแต่เธอเนี่ยก็ไม่เคยจากไปไหนเลย ทำให้ชายชราเนี่ยก็เลยต้องคอยทำหน้าที่ป้องกันเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามายุ่งวุ่นวายที่บ้าน และนั่นเนี่ยก็เพื่อปกป้องให้ทุกคนปลอดภัยดี ทำให้ดีเจที่ได้รู้แบบนั้นเขาเนี่ยก็คิดอยากจะช่วยชายชรา ทำให้เขาเนี่ยก็เลยตรงเข้าไปจับมือชายชราก่อนจะพาเขาออกมาจากพื้นที่บ้าน และพอแบบนั้นทำให้บ้านเนี่ยก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจและมันเนี่ยก็ไล่ตามพวกเขา และในระหว่างการวิ่งหนีชายชราเนี่ยก็เหนื่อยเกินกว่าจะหนีต่อไปได้ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยให้พวกเด็กๆทิ้งเขาเอาไว้และเขาเนี่ยก็พยายามขัดขวางไม่ให้บ้านไปทำร้ายเด็กๆซึ่งเนเบอร์แคคเกอร์เนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมภรรยาก่อนที่เขาเนี่ยจะหยิบเอาระเบิดออกมาเพื่อหวังจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกต้อง แต่ทว่าเมื่อเขาเนี่ยเตรียมตัวจะจุดระเบิดแล้วบ้านเนี่ยก็ได้โกรธเขามากและมันเนี่ยก็จับตัวเขาเอาไว้ ทำให้เด็กทั้งสามที่หนีเข้ามายังพื้นที่ก่อสร้างพวกเขาเนี่ยก็ได้เอารถแมคโครเข้ามาโจมตีบ้านเพื่อช่วยเหลือชายชรา และพอแบบนั้นทำให้ดีเจเนี่ยก็เลยรีบลงมาหาชายชราทันทีที่เห็นว่าเขาเนี่ยหลุดออกมาจากบ้านแล้ว ทำให้ฝ่ายชายชราเนี่ยก็เลยมอบระเบิดให้กับดีเจไปจัดการกับบ้าน แต่ในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังจุดมันบ้านเนี่ยก็โจมตีเขาทำให้เขาเนี่ยก็เลยตกลงมาด้านล่างพร้อมกับเจนนี่ และพอเห็นแบบนั้นชาวเดอร์เนี่ยก็เลยใช้รถแมคโครจัดการกับบ้านจนไม่เหลือชิ้นดีและเขาเนี่ยก็ดีใจมากที่ทำสำเร็จ หากแต่ทว่าปล่องไฟของบ้านเนี่ยก็ยังคงไม่ดับ และเศษไม้เนี่ยก็กลับมารวมตัวกันเป็นปีศาจอีกรอบทำให้ชาวเดอร์เนี่ยก็เลยใช้ความพยายามทั้งหมดในการต่อสู้กับบ้าน ซึ่งขณะเดียวกันดีเจกับเจนนี่เนี่ยก็ปีนไปยังเคน และดีเจเนี่ยก็ได้ส่งระเบิดให้กับเจนนี่จุด ก่อนที่เขาเนี่ยจะใช้เคนเหวี่ยงตัวเองเอาระเบิดไปใส่ในปล่องไฟและช่วยชาวเดอร์ทำให้ไม่นานนัก เสียงระเบิดเนี่ยก็ได้ดังขึ้น และแรงระเบิดเนี่ยก็ทำให้บ้านแตกละเอียดกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย โดยเนเบอร์แคคเกอร์เนี่ยก็ได้บอกลาภรรยาของตัวเอง และเขาเนี่ยก็ไม่ลืมจะกล่าวขอบคุณเด็กทั้ง 3 ที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นอิสระอีกรอบ ทำให้ในคืนนี้เนเบอร์แคคเกอร์เนี่ยก็เอาของเล่นที่ถูกเก็บอยู่ใต้บ้านมานาน มามอบให้แก่เด็กๆที่มาขอขนม และไม่นานนัก แม่ของเจนี่เนี่ยก็มารับเธอกลับ และทางด้านสองเพื่อนซี้ดีเจกับชาวเดอร์ พวกเขาเนี่ยก็ได้ใช้ความมอมแมมจากการต่อสู้แสร้งแต่งตัวเป็นธีมฮาโลวีนและออกขอขนม และในขณะเดียวกัน ทั้งโบนและตำรวจทั้งสอง พวกเขาเนี่ยก็มีชีวิตรอดออกมาจากบ้าน ก่อนที่แอนิเมชันเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Monster House โดยหลังจากที่ผมดูจบ ผมเนี่ยก็บอกเลยว่าโคตรเพลิน มันเนี่ยสนุกกว่าที่คิดมาก โดยตัวบ้านเนี่ยก็ทั้งน่ากลัวและน่าสงสารในเวลาเดียวกัน และบรรยากาศของเรื่องเนี่ยก็ทำออกมาได้หลอนดี ถ้าเกิดว่าในวันหยุดนี้ ใครกำลังหาแอนิเมชันแนวหลอนๆดูอยู่แล้วก็ เรื่องนี้นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมเนี่ยอยากแนะนำเลยครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนแอนิเมชันเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDB ไปได้ที่ 6.7 เต็ม 10 คะแนนครับ และสำหรับเรื่องหน้า พวกเราเนี่ยจะเอาการ์ตูนเรื่องอะไรมาสปอยกันอีก ก็ฝากเพื่อนๆชาว TOON MINDS กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้พวกเราเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่เรื่องหน้า บ๊ายบายครับ